คนนี้อยากรู้ว่าคนที่คบอยู่ปัจจุบันเป็นคู่แท้ไหม ก็ต้องเช็คเจาะลึกแล้วถึงจะรู้ อย่างวันเนี้ยผมเช็คให้คนหนึ่งหรือคนวันก่อนเนี้ย เช็คเสร็จ แฟนคนที่1 2 3แต่ละคนเป็นไง บางคนขึ้นว่า ต้องมีลูกในหัวมีแต่เรื่องนี้ใช่ไหม บางคนขึ้นว่า อะไรวะ วันนี้ของคนวันนี้ขึ้นว่าของคนวันนี้ขึ้นว่า ไปเที่ยวแล้วมีความสุข มันก็จะได้แต่เรื่องนั้นเลยเว้ย คู่แท้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งคู่แท้อย่างลูกค้าผมเจอคู่แท้อย่างเงี้ย คู่แท้แม่งเดินเข้าบ้านกับรองเท้าให้เรียบร้อยผู้ชายกับรองเท้าผู้หญิง เก็บขี้หมาทุกอย่างแม่งทำความสะอาดบ้านทำให้หมดเลยนั่นน่ะคู่แท้ ทำอะไรได้ทุกอย่างทำให้ทุกอย่างอ่ะนั่นน่ะคู่แท้อยากได้แบบนั้นปะล่ะ หรืออยากได้สายเปย์สายเปย์แม่งก็จะต้องอ่านได้ในดวงในหนึ่ง อ่านได้ในชื่อว่าได้ตังค์อ่านในเบอร์ได้ตังค์ถ้าคุณได้3เด้งอ่ะ แล้วเป็นสายเปย์ด้วยโอ้โห แค่พูดก็ได้ตังค์แล้วอ่ะ แต่ มันจะดีกว่าไหมถ้า แม่งคู่แท้ด้วยสายเปย์ด้วย ใช้คำพูดเรียกให้ถูก มันก็จะได้เป็นสายเปย์ใช่ไหมได้ตังค์เรียกเราได้ตังค์เรียกด้วยได้เงินไม่เอา มันมีนะ คนที่ผมใช้ลูกค้าที่ผมให้ใช้เรียกแล้วก็ได้แฟน แฟนมาช่วยเปย์แค่ไหนนู่นนี่หายไป2 ล้านกว่า ในปีเดียว อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหนอ่ะ ก็เอามาเช็คก่อนครับไอ้ที่มีอยู่หน้าตาเป็นยังไง แต่ต้องเจาะถึงจะเห็นและในอดีตเป็นยังไง แล้วปัญหามีอยู่ตรงไหนเปล่าเลขบ้านโดนอะไรชื่อโดนอะไร ประมาณนี้นอนถูกทิศไหม ประมาณนี้นะ ใครชอบก็ใครมีปัญหาก็พิมพ์ไว้ใครฟังถึงตรงนี้ก็ พิมพ์ว่า ดูแล้วเข้าใจอะไรก็ว่าไปนะโอเคนะครับ ดูให้จบคลิปแล้วจะรู้ว่าศาสตร์ผมต่างกับอันอื่นยังไงนะ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆมันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเชื่อหมอดูนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดูผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับทักหลังบ้านทำยังไงกดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับ ส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้ว เพราะฉะนั้นมีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็คชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหนมีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหนมีสิทธิ์ทำให้เขาเรียกนะ ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อจากมุมคุณสะท้อนไปชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นการเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ